ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตของพระเจ้าท่ามกลางเราทั้งหลายนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ แปดถึงสิบเอ็ด กล่าวว่า พระองค์ทรงปกคลุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆ พระองค์ทรงเตรียมฝนให้แผ่นดินโลก พระองค์ทรงทำให้หญ้างอกบนภูเขา พระองค์ทรงประทานอาหารแก่สัตว์ และแก่ลูกกาที่ร้อง พระองค์มิได้พอพระทัยในกำลังของม้า พระองค์มิได้ทรงเปรมปรีในขาของมนุษย์ แต่พระเยโฮวาทรงเปรมปรีคนที่ยำเกรงพระองค์ คนที่เฝ้ารอคอยความรักมั่นคงของพระองค์ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม ให้เราใช้บทเพลงนี้ภาวนาพระวจนะของพระองค์
เช้าสู่ทุ่งฟ้า
ผ่านทางบทเพลงนี้
ให้สนุก เธอใจ
ให้เราสัมผัสดูว่า
ให้ดอกไม้
ในช่วงที่ปลายฝนต้นหนาว
งดงา ม
พระเจ้าประทานอะไรให้กับเราในชีวิตของเรา
เขา มากมาย ประทานความอิ่มหนำมอบความสุข หลับไหล ให้แก่
ให้แก่ผู้ที่ยำเกรงพระ
ผู้ที่ยำเกรงพระ องค์ สรรเสริญเทิดทูน ด้วยชีวิตและหัวใจ จะร้องเพลงบทใหม่มอบถวาย ซาบซึ้งในพระคุณ ในความรักอันยิ่งใหญ่ ทรงจัดเตรียมหนทางเดินต่อไป
พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางให้เราเดินต่อไป
ประทานแดดยามเช้า ให้ข้าตื่นและลืมตา ประทานชีวิตให้ข้ามีลม หายใจ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับลมหายใจ
จะ ความช่วย
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงจัดเตรียมของพระองค์ให้กับเราในทุกๆด้าน เราจึงไม่ขาดแคลนในสิ่งใดเลยพระองค์เจ้าค่ะ
อยู่ใน รักมั่นคงของพระ
ขอบคุณพระเจ้า
องค์ สรรเสริญเทิดทูน ด้วยชีวิตและหัวใจ ขอร้องเพลงบทใหม่มอบถวาย ซาบซึ้งในพระคุณ ในความรักอันยิ่งใหญ่ ทรงจัดเตรียมหนทางเดินต่อไป
พระเจ้ายังทรงจัดเตรียมหนทางที่เราจะเดินต่อไป ให้เราสรรเสริญและเทิดทูนพระองค์
ด้วยชีวิตและหัวใจ ขอร้องเพลงบทใหม่มอบถวาย ซาบซึ้งในพระคุณ ในความรักอันยิ่งใหญ่ จัดเตรียมหนทางเดินต่อไป ทรงจัดเตรียมหนทางเดินต่อไป ทรงจัดเตรียมหนทางเดินต่อไป
ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และการทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์สำนึกในพระคุณของพระองค์อย่างมากมายที่พระเจ้าทรงมีสิ่งดีสารพัดให้กับเราทั้งหลาย พระองค์ประทานธรรมชาติที่สวยงามอากาศที่สดใส ท้องฟ้าที่งดงาม พระองค์ประทานอาหารสุขภาพเครื่องนุ่งห่มและการศึกษาสารพัดสิ่งในชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้ ในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะถวายความจงรักต่อพระองค์ที่ข้าพระองค์จะมีความภักดีต่อพระองค์ในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงที่ออกมาจากหัวใจของเราด้วยท่าทีที่สรรเสริญพระเจ้าเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้สูงสุดข้าพระองค์ขอฝากการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องคะเราจะยืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะในพายุมีลมและฝน แต่พระเจ้าจะไม่ให้เราหวั่นไหวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าพระเยโฮวาเป็นความรักและเป็นความรักมั่นคงของพระองค์และพระองค์ทรงเป็นความรอดให้กับเราทั้งหลายให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในเวลานี้เอเมน
ในพายุมีลม
มีลมและฝน
และฝน ข้าจึงขอให้ผ่านพ้นไป
ก็ ให้ผ่านพ้นไป
พระบิดาให้ข้าหวั่นไหว
ให้ข้าหวั่นไหว
ข้าเหนื่อยล้ามองไม่เห็นทางความผิดหวังทำให้ท้อใจ โปรดเมตตาคนใจสลาย พวกข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็พระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม พวกเราจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่แรงสบตาแต่ข้ามั่นใจ รักที่แท้และพระสัญญา
เราจะมั่นใจความรักที่แท้และพระสัญ
รักที่
ของพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยา ถึงแม้ว่าฝนจะผ่านพ้นไปแต่ความรักของพระเจ้ายังคงอยู่กับเราทั้งหลายทุกคน ฝนไม่เคยเห็นใจ พระองค์ทรงบอกทางไว้ ทางกำลังเรี่ยวแรง ถ้าพ้นข้างหน้านี้ไป เข้มแข็งในวันโหดร้าย ไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร พระองค์จะยอมทำตาม พระเจ้า พระองค์ ถึงแม้ในวันที่น้ำตกตา แต่ข้ามั่นใจ รักที่รัก พระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ ขอความรักมั่นคงของพระองค์เป็นที่ปลอบโยนข้าพระองค์ ขอพระกรุณาของพระองค์มาถึงข้าพระองค์ ขอทรงเปิดตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์ พระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์และขอผูกพันไว้ผูกพันเราไว้ด้วยพระโอวาทของพระองค์เอเมนเอเมน
ว่าข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม ว่าข้าจะรอติดตามพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำตกตาแต่ข้ามั่นใจในรักที่รักและพระสัญญา ว่าข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม ว่าข้าจะรอติดตามพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำตกตาแต่ข้ามั่นใจในรักที่รักและพระ
สัญญาเอเมนฮาเลลูยา เราจะเชื่อมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ในวันที่เราร้องไห้พระเจ้าก็อยู่กับเราเอเมน ข้าเป็นของพระองค์
ความรักของพระองค์ ทรงเหนือฟ้าสวรรค์ ความทรงจำพระองค์ มันคงเหลือภูเขาสูงใหญ่ ความความมั่นใจ ในพระเจ้าผู้เป็นความรัก ใจจะยินดีต้องมาพระทางของพระบิดา ร้องว่า ฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิรันดร์พระองค์รักข้าก่อน
พระเจ้ารักเราก่อน และความรักของพระองค์นั้นเป็นนิจนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ยกเรา ฮาเลลูยา
ให้ความรักพระองค์ ความหวาดกลัวต้องหลีกหนีหาย ทรงพระใจทุกกายเหนือความอายความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเราแม้เผชิญกับความทุกข์ทน ข้ายังคงยินดีในชัยชนะของพระเยซู ร้องว่าฮาเล ลูยา พระองค์พระองค์ ฮาเล ลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลา พระองค์ พระองค์ นิรันดร์พระองค์รักข้าก่อน ร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ร้องว่าฮาเล ลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิรันดร์พระองค์รักข้าก่อน แต่ความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะข้ามรักจากความรัก
แม้แต่ความมืด
ของพระคริ
ความตาย
สต์ ที่
อันตราย
เป็นมีใจ
ก็ไม่สามารถที่จะพรากเราออกไปจากความรักของพระเจ้าได้
แต่ความมืด หรือความตาย
ขอบคุณพระเจ้า
อันตรา
ด้วยเหตุนี้ถึงทำให้เราทั้งหลายจึงมีชัย
ต่อให้อาสาก็ต้องกลับ
เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าได้สำเร็จโทษบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราแล้ว ขอบคุณพระเจ้า เอเมน ฮาเลลูยา ร้องว่าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิ นิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของ ข้าเป็นของพระองค์ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเว ลาเดินไปกับ เดินไปกับพระองค์นิ รันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิ รันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ และพระเมตตาของพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้า เอเมน ฮาเลลูยา เอเมน ฮาเลลูยา เอเมน ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เอเมน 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 ฮาเลลูยา เอเมน เอเมน ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอวันร้ายๆ ถ้าเรามองด้วยตาทุกอย่างดูยากเย็น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระองค์ สิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะมีเรื่องร้าย อะไรก็ตาม เรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ตรงนี้กับเรา
ทุกอย่างคงดูยากเย็นถ้ามองด้วยตา ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอวันเลวร้าย แต่ใจไม่ลืม เรื่องราวมากมาย แต่เจอสิ่งใดพระองค์อยู่ตรงนี้ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคงแต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายร้ายสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา
พระเจ้าเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้กับเรา
ทรงมีพระองค์เกินความที่เรา เข้าใจ ยังมีพระพรมากมายที่เราจะได้เห็นเชื่อพระสัญญา แม้ดูยากเย็น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่เปลี่ยนไป ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคงแต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจเมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายร้ายสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา ถึงแม้โลกนี้จะคอยกดดันให้ท้อใจ แต่ความหวังของเรานั้นอยู่ในพระองค์ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคงแต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจเมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายร้ายสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร
ข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหว
ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง
และหนทางก็จะคลอนแคลน
แต่ยังวางใจเชื่อใน
แต่ข้าพระองค์จะวางใจและเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์ทรงประคองเราไว้เสมอ
พระองค์ว่าทรง ประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจเมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายร้ายสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์มีสิ่งดีที่สุด ให้เรา
พระเจ้ามีสิ่งดีที่สุดให้กับเรา และพระองค์จะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดออกจากใจของเราทั้งหลาย ความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความเศร้าโศกและการร้องไห้ ความเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป คนที่เข้าใจ ฮาเลลูยา
ถึงแม้
ถึงแม้ยิ้มแย้มและดูแข็งแรงเท่าไร
ในใจยังมีบาดแผลและรอยน้ำตา ไม่มี สักคนรับฟังและมองเห็นค่า ใจ แตกสลายไปเดียวดาย ทุกเรื่องพลาดพลั้งที่ยังสู้ใน จิตใจ ยังมีคนใดที่พร้อมอภัย ให้กัน แต่มี พระองค์รักเราอย่างเดิมทุกวัน ยัง คงห่วงใยอยู่เสมอ ก็ทุกทุกอย่างเขารับรู้และเข้าใจ ในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกไป มาหาอ้อมกอดของคนที่รักเรามากมาย อย่าเพิ่งท้อ อย่าหมดหวัง เพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ
อ้อมกอดของคนที่รักเรา คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะเข้าใจ
จะ
อธิบาย อย่างไร
แต่ทรงเข้าใจบาดแผลข้างใน ที่มี อย่างนี้ ยังมีพระองค์เฝ้าดู ตรงนี้ ยัง มีความรักให้เสมอ ก็ทุกทุกอย่างเขารับรู้และเข้าใจ ในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกไป หาอ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้อ อย่าหมดหวัง เพราะยังมีองค์พระเยซู ที่เข้าใจ พระองค์เทพรักษาทุกทุกหยด และจะเยียวยาใจให้หาย ทุกทุกอย่างเรารับรู้และเข้าใจ ในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใคร หา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง จะทรงนำให้ผ่านพ้นไปต่อทุกทุกอย่าง เรารับรู้และเข้าใจ ในทุกทุกสิ่ง ที่อาจไม่เคยได้บอกใคร หา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมาย อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง ขอยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง
คนที่มีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุข
เพราะยังมีองค์พระเยซู
เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้า
ที่เข้าใจ
พระองค์เท่านั้นที่เป็นศิลาและป้อมปราการและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวศิลาและป้อมปราการ
ข้าแต่พระยาเวห์
ข้าพระยาเว ห์ โปรดทรงกรุณา
โปรดทรงกรุณา
ข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจ
ข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจ ดวงตาก็โรยแร
ตาก็โรยแรง
ง ไปด้วยความระทม
ไปด้วยความระทม
จิตใจและร่างกายร่วง
ใจและร่างกายร่วงโรย
โร ย ข้าจะ
เหมือนคนตาย ไม่มีใครใส่ใจ
ในภาชนะที่มันแตก
ภาชนะที่มันแต ก
ส
สลาย
ลา ย ได้ยินเสียงคำนินทา
ยินเสียงคำนินทา
จากผู้คนมากมา
จากผู้ คนมากมาย
ย แต่ข้าจะวางใจ
แต่ข้าจะวางใจ
พระองค์ พระองค์
พระองค์ทรงเป็นศิลา
และ เป็นป้อมปราการ ขอทรงนำพาข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงพ้นข้าให้พ้นสิ่งที่ดังข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์
พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ให้เรามอบวิญญาณของเราไว้กับพระองค์ เอเมน
ทรงสะสมความดี ให้ผู้ที่ยำเกรง ทรงซ่อนเขาอยู่ในพระหัตถ์ ข้าแต่พระยาเวห์ อย่าให้ข้าต้องอาย โปรดทรงช่วยให้ข้าพ้นภัย วันเวลาที่ข้ามี อยู่ใน พระหัตถ์ โปรดช่วยข้าให้พ้นการข่มเหง ขอพระคำของพระองค์ ส่องแสงเหนือข้า โปรดทรงช่วยข้าให้รักพระองค์
พระองค์ทรงเป็นศิลา
พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำพาข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงพ้นข้าให้พ้นสิ่งที่ดังข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำพาข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงพ้นข้าให้พ้นสิ่งที่ดังข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำพาข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงพ้นข้าให้พ้นสิ่งที่ดังข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรง เป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงพ้นข้าให้พ้นสิ่งที่ดำข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย
พระเยโฮวาห์ทรงเป็นศิลา
ขอมอบวิญญาณให้พระองค์
ป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์